หมดมือนี้เอาเสียงเพลงเสียงลำมาฝากพี่ฝากน้องก่อนนะครับอีสานบ้านเฮาครับรุ่นใหญ่ผ่านไปแล้วต่อมานี่จะเป็นวัยรุ่นนะฮะศิลปินเรายังอยู่ครบทีมนะครับช่วงนี้มอบหน้าที่
ครับครับ พระเอกกาฟิว กำลังเอกแมงโกธีรดา ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจนะครับ อ่านบักลาสิกลับไปเรียนแล้วพอดีส่งใต้ปลายสาย
นะครับทีมศิลปินพระเอกนางเอกดาวรุ่งนางเอกเตยเงาเงาสาวใหญ่ๆติดไฟมือ
กรุงเทพฮ้อนบ่ลูก สุดๆเลย ขอบคุณมาลัยน้ำใจขอบคุณความหักความแพงที่มอบให้บักลากาฟิวและกะน้องแมงโกหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
นะครับเตยเฮาฮาว
ขอบคุณพัดวิตาเมียเถอะลูกฮ้อนครับพ่อ ฟ้าไปซับหนาซับหยังพุ่นอ่ะ เงินเต็มกำเต็มหยังครับผม บ๊ายบายครับ กาฟิวน้อย พี่น้องแฟนครับ ได้ค่ะ มาเลยมาเลย
ถ่ายรูปกับคนหน้าเด้งก่อน ถ้าถ่ายรูปดูยูทูบทุกวัน
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ดูทุกวัน
ใช่ใช่
กดไลค์กดแชร์ให้แจ็คกี้ด้วยเข้าใจไหม
กดแชร์
กดแชร์ด้วย ดูแล้วก็ต้องกดแชร์ให้แจ็คกี้ด้วย
แชร์ แชร์เหรอ
น่ารักมากเลยพี่สาวขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไป